Toyota Camry ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาชม Toyota Camry นะฮะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าออกใหม่เนี่ยอยู่ประมาณ1,800,000 บาทเลยนะครับ แต่วันนี้เหลือราคาแค่ 900,000 กว่าบาท ถูกจากป้ายแดงไปเกือบล้าน แต่วันนี้มาดูออปชั่นลดราคาเกือบล้านเนี่ย มันจะมีออปชั่นเยอะหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวให้ดูบอดี้กระจังหน้าก่อนเลยด้วยกันนะครับ นี่ฮะ นี่คือสไตล์รถออกมาอยู่ประมาณ1.8 ล้านนะครับ วันนี้เหลือราคาแค่ 900,000 กว่าบาท 900,000 ออกใหม่ป้ายแดงเนี่ย ได้แค่ Toyota Altis นะ แต่มาผมวันนี้ได้ Toyota Camry เลยครับ และตัวนี้เป็นตัว2 และตัวนี้เป็นตัวไฮบริดด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูดีไซน์ตั้งแต่ไฟหน้าเลยแล้วกันนะครับ ไฟหน้าเนี่ยก็เป็นแบบโปรเจคเตอร์ครับ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบนี้เลยนะฮะ บอกได้เลยว่าลวดลายดีไซน์กระจังหน้าคือออกแบบมาสวยมากเพราะเป็นตัวไฮบริดนะครับ กระจังหน้านะครับก็เป็นแบบลวดลายดีไซน์เป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับ ออกโทนสีเทาๆนิดนึงนะครับ เนี่ยขยับมาด้านแก้มนะครับ ตัวนี้ก็จะมีระบบเซ็นเซอร์ให้นะครับ2จุดด้วยกันอยู่ด้านหน้านะครับ บอกเลยว่ารถออปชั่นตัวท็อปล้านกว่าบาท ระบบความปลอดภัยเนี่ยมีเยอะมากๆนะครับ ระบบเบรกนะครับ ตัวนี้เป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับ ล้อแม็กอลลอยนะครับ ขนาดอยู่ที่ 215 55 R17 นะครับ นี่เลยระบบเบรก ABS EBD นะครับ มีให้ครบหมดเลยนะครับ แก้มซ้ายก็มีโลโก้ Hybrid แบบนี้นะครับ ขึ้นมาให้นะครับ ส่วนกระจกนะครับ มีระบบ Blind Spot ให้ด้วยนี่เลยครับ มีระบบความปลอดภัยให้นะครับ ส่วนมือเปิดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบ keyless นะครับ มีระบบ 2 จุดแบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านในนะครับบอดี้รถตัวนี้คือบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะครับ ส่วนแผงประตูเนี่ยก็เป็นแบบลวดลายหุ้มหนังมาทั้งหมดเลยนะครับ นี่ฮะสวยมากนะครับ โอ้โห New Toyota Camry ครับ ตัวนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ ระบบเปิดท้ายนะครับ แล้วก็เปิดถังน้ำมันนะครับ แล้วก็ traction control นะครับ ปรับระดับไฟหน้านะครับ ได้ถึงอยู่ประมาณ 3 ระดับเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็ระบบ Engine Start นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่า Push Start นั่นเองนะครับ หน้าจอนะครับรองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัย Multifunction นะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็เป็น Adaptive มี Cruise Control มาให้นะครับ นี่ฮะ มี Paddle Shift ให้ด้วยนะครับ สวยๆ เดิมๆ จากโรงงานนะครับ บอกเลยว่าสวยมาก ตรงพวงมาลัยเนี่ยผมชอบมากเลยเพราะมันมีลายไม้ด้วยนะครับ เป็นสีเทาๆ สวยมากนะครับ ชอบเลยนะครับ และตัวนี้เบาะปรับเนี่ยจะเป็นแบบไฟฟ้าครับ นี่ครับ จะมีรูระบายอากาศด้วยนะ ถ้าเป็นเบาะแคมรี่นะครับ และที่สำคัญนะครับ สามารถปรับเบาะได้ด้านข้างแบบนี้ด้วยเลยนี่ครับสำหรับตัวนี้นะ นี่ครับ ปรับได้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ คอนโซลกลางนะครับ ก็จะเป็นลวดลายแบบไม้แบบนี้เลยนะครับ ปุ่มระบบเนี่ยมีเยอะมากๆนะครับ ปุ่มเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นะครับ โหมด EV ก็มีครับ Eco นะครับ มีทั้งหมดเลย แล้วก็โหมดการขับขี่ครับ โหมดสปอร์ตให้นะครับ เกียร์ออโต้นะ ถือว่าสวยมากนะครับ นี่เบาะปรับนะครับ ก็ปรับได้หลายระดับเลย 2 ระดับ 2 ฝั่งนะครับ ระบายอากาศได้ดีมากๆนะครับ และด้านบนตัวนี้ก็มีซันรูฟมาให้ด้วยนี่ครับ ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะ เปิดซันรูฟได้จริงนะครับ สวยมากนะครับโทนสีดำนะครับภายในนะแต่ถ้ารถเป็นสีขาวนะครับภายในของ Toyota เนี่ยก็จะเป็นโทนสีดำแต่ถ้ารถสีดำนะครับโทนภายในเนี่ยก็จะเป็นโทนสีเบจหรือว่าสีขาวสีครีมนะครับบอกเลยว่าตัวนี้ใหญ่มากๆพอสมควรเลยขนาดที่ พักแขนนะใหญ่มากเลยครับใหญ่และยาวด้วยนะครับตัวนี้เดี๋ยวเปิดข้างในให้ดูนะครับ นี่ครับใส่ของได้เยอะพอสมควรอยู่นะ นี่ครับ มานะครับขยับมาดูด้านหลังกันว่ารถตัวนี้จะสวยแค่ไหนนะครับ นี่ครับด้านหลังก็ถือว่าใหญ่มากพอสมควรเลยนะครับ Legroom กับ Headroom เนี่ยถือว่าใหญ่พอสมควรนี่ครับก็มีลายไม้แบบนี้เลยนะครับตรงกลางแล้วก็มีช่องแอร์ให้ด้วยนะครับช่องเสียบ USB นะครับก็มีให้ทั้งหมด2ช่องด้วยกัน นะครับอยู่ด้านล่างแบบนี้เลยนะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับพนักพิงนะครับก็จะมีมาให้เหมือนกัน นี่เลยครับ ชวบนี่ฮะ สามารถเก็บของจุกจิกได้นะครับใส่ได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ปิดฝาตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ Toyota เนี่ยข้อดีของอีกอย่างนึงก็คือสามารถ ดึงตัวนี้ลงมาได้นะครับสามารถยื่นเข้าไปเอาของข้างหลังได้เก็บของข้างหลังได้นะครับ โยนของเข้าไปข้างหลังก็ได้นะครับโดยที่ไม่ต้องลงรถไปนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะมีโหมดนี่ครับผมระบบความหรูหราและความสปอร์ตนะ ปรับเบาะได้นะครับนี่ครับสามารถสัมผัสตัวนี้ได้เลยนะครับถ้าไม่ใช้ก็กดปิดได้เลย นี่ครับแต่ถ้าอยากใช้ก็คือกดปุ๊บนี่ครับระบบก็จะขึ้นมา2ฝั่งนะครับฝั่งนี้ ก็จะคู่ด้านขวานะครับฝั่งนี้เป็นด้านซ้ายนะครับ นี่ครับ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยความหรูและความสปอร์ตครับ นี่ฮะสามารถแค่สัมผัสแบบนี้ได้นะ ก็ปรับระดับได้นะครับนี่ฮะ ปรับระดับเอนหลังได้นะครับรถสไตล์ล้านกว่าบาทนี้ครับผมเดี๋ยวให้ดู นี่ครับเห็นไหม ปรับได้นะครับเห็นเสียงได้ยินเสียงไหมนี่ครับ ถือว่า พอสมควรอยู่นะครับคือความหรูหราและความอลังการเนี่ย ยกให้เป็นที่หนึ่งเลยแล้วกันนะครับสำหรับในดวงใจนะ ใหญ่มากนะครับ Camry นะนี่ครับด้านหน้านี่ครับโอ้โหมี กล้องหน้ารถให้ด้วยนะครับสวยมากเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันเลยแล้วกันนะครับส่วนตัวด้านหลังนะครับก็จะมีม่านบังแดดให้นะครับนี่เลยเห็นไหมแล้วก็จะมีด้านข้างด้วยนะครับม่านบังแดดก็มีมาให้แต่คู่หน้าเนี่ยจะไม่มีนะครับมีแค่ตรงผู้โดยสารด้านหลังอย่างเดียวนะครับ นี่ฮะสวยๆดูรอบคันแบบนี้เลยนะครับ สวยงามเดิมๆจากโรงงานนะครับ Toyota Camry นะออกมาอยู่1.8 ล้านนะครับวันนี้เหลือราคาแค่ 900,000 กว่าบาทนี่ครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะ สวยๆเลยครับแต่ว่าจะต่างกับ Accord นะถ้า Accord เนี่ยก็จะสามารถปรับพับเบาะหลังได้ปกติเลยนะครับ สวยๆเดิมๆจากโรงงานนะครับนี่ฮะเดี๋ยวให้ดูฝั่งด้านนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูรอบคันว่ารถคันนี้จะสวยจริงหรือเปล่านะครับเป็นสีขาวมุกเดิมโรงงานป้ายแดงดาวประมาณ 3-4 แสนงวดยังอยู่ 20,000 อยู่เลยนี่ครับวันนี้ไม่ต้องใช้เงินดาว 3-4 แสนเหมือนป้ายแดงนะครับใช้เงินออกรถเพียงแค่แบงค์10ใบเดียวจบเลยนะครับโอ้โหโปรโมชั่นเยอะๆจุกๆแบบนี้นะครับไม่ได้มีให้บ่อยๆนะเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับมีไฟ ambient light ตรงกลางแบบนี้นะครับเพิ่มความหรูและความสปอร์ตนะ นี่ครับช่องเสียบนะครับเยอะมากนะครับนี่ฮะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวมาดูคอนโซลหน้าเพิ่มเติมแล้วกัน นะครับ นี่เลยเดี๋ยวนั่งก่อนนะครับ นี่ฮะที่ผมชอบอย่างหนึ่งที่รถสไตล์ที่ประมาณล้านกว่าบาทนะก็จะมี wireless charge ให้นะครับที่วางแก้วน้ำ2ช่องด้วยกันนะครับแล้วก็ไฟ2แผนที่นะครับนี่ครับนี่ก็มีมาให้นะครับแต่ว่าเปิดปิดซันรูฟก็สามารถเปิดปิดผ่านตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่ฮะไฟ2แผนที่นะครับไฟ2นี่ครับสวยๆนะครับ เปิดปิดซันรูฟนะครับสองตัวนี้ควบคู่ด้วยกันนะครับ นี่นะฮะสวยๆนะครับอันนี้ขนาดตัวเนี้ย ยังไม่ได้แกะเลยนะครับมีไฟด้วยนะนี่เห็นไหมนะครับมีไฟขึ้นให้ด้านบนด้วยนะครับผมชอบมากรถสไตล์ล้านกว่าเลย 900,000 กว่าบาทสำหรับใครที่อยากซื้ออยากได้นะครับก็ลองแวะเข้ามาปรึกษาดูก็ได้ครับเพราะว่ารถตัวนี้เลขไมล์แค่ 40,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับปี 19.20 นะฮะเดี๋ยวมาดูเลยนะครับเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันว่ารถคันนี้จะสวยหรือเปล่านะครับ นี่ครับเครื่องเดิมหัวน็อตเดิมนะครับทุกอย่างเดิมบล็อกเครื่องเดิมนะครับรถแผ่นเพจตรงเลขคัสซีตรงเลขเครื่องตรงกับเล่มปกติเลยนะครับรถคันนี้สามารถโอนได้ปกตินะครับนี่รถเรารับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้และกราบไม้ถ้ามีหรือตรวจเจอทางเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนหรือว่ารถมีปัญหาสามารถเอามาเปลี่ยนคันใหม่ได้นะครับชอบคันนี้นะครับอย่าลืมเข้าจอเข้าใจกดไลค์กดแชร์ทักเข้ามาผมได้ที่ @999G นะครับหรือว่าโทรมาที่เบอร์ 0610921072 นะครับ